สนับสนุนโดย เอปอน สนับสนุนโดย มิระ Discover Perfection Men's Toy นะครับ สนับสนุนโดย Art of Golf ครับ วันนี้นะฮะ product ที่เรานำมา Review นะฮะก็คือ product เหล็กนะฮะ ก็คือเป็นชุดเหล็กนะฮะ ก็คือยี่ห้อที่เราเป็น distributor ในประเทศไทยครับ truetamper ครับ แล้วก็ Project X ทั้ง สอง แบรนด์เนี่ยฮะ truetamper และ Project X เนี่ย ถ้าในระดับทัวร์หรือ พี จี เอ ทัวร์นะฮะ ทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ย ปีที่แล้วนะครับ แข่งขันกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าสิบ รายการใช่ไหมฮะ ทั้ง ห้าสิบ รายการเนี่ยนะฮะ สามสิบห้า รายการเนี่ยฮะ คนที่ใช้ชุดเหล็กของ truetamper หรือ Project X นะฮะ สามารถชนะในรายการนั้นได้ โอ้โห เรียกว่าเกินครึ่งนะฮะ เรียกว่าค่อนเลย เรียกว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใช้ตัว truetamper เนี่ย แล้วสามารถคว้าแชมป์ได้ แล้วถ้าเกิดเป็นเมเจอร์เนี่ย เมเจอร์มีด้วยกัน สี่ รายการใช่ไหมครับ สาม ใน สี่ รายการเนี่ยฮะ player ที่ใช้ product ของ truetamper เนี่ยฮะ สามารถคว้าแชมป์ นะฮะ ในรายการเมเจอร์ได้ และที่สำคัญเลยฮะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อรวบรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ก้านเหล็กชุดนี้เนี่ยฮะ สามารถทำเงินได้ถึง ห้าสิบห้า ล้านเหรียญนะฮะ โดยประมาณสำหรับปีที่แล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอาวุธคู่ใจนะฮะ ของนักกอล์ฟใน พี จี เอ Tour เลย ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่านักกอล์ฟใน พี จี เอ Tour ส่วนใหญ่เนี่ยฮะ เวลาใช้ชุดเหล็กเนี่ยฮะ เขาก็จะใช้ก้านที่เรียกว่า โอ้โห ถ้าเป็น Project X ก่อนก็จะประมาณ หกจุดห้า หรือ เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะ ถ้าเป็นฝั่งของ Project X เนี่ย Tiger Woods ครับผม จะใช้ Project X ตัว เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ หรือ Rory McIlroy ใช้ตัว เจ็ดจุดศูนย์ หรือถ้าเป็นนักกอล์ฟบ้านเราอย่างกิรเดชอภิบาลรัตน์เนี่ยจะใช้ประมาณ หกจุดห้า นะครับ อันนี้เนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่านักกอล์ฟที่ speed เยอะขนาดนั้น ขนาดใน พี จี เอ Tour เนี่ยฮะ เขาสามารถใช้ตัวนั้นได้ แต่ถ้าเราเป็นนักกอล์ฟเมเจอร์นะฮะ เราสามารถใช้นะฮะ สเปคนะครับผมเดียวกับเขาเนี่ยเรียกว่าไม่ได้แน่นอนใช่ไหมฮะ เราสามารถใช้รุ่นเดียวกับเขาได้ แต่สเปคเนี่ยต่ำลงนะครับผม ปกติเนี่ยเขาอาจจะใช้ Project X เจ็ดจุดศูนย์ เราอาจจะใช้ Project X แค่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ หรือ ห้าจุดห้า เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับฝีมือเรานะครับ แล้ววันนี้เนี่ย product ที่ผมจะนำมาคุยนะฮะคือเป็นตัว Dynamic Gold นะฮะ ตัว Dynamic Gold เนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้นะครับก็คือ Dustin Johnson ดัสตินจอห์นสันเนี่ยฮะใช้เหล็กเป็นตัว Dynamic Gold นะฮะตัว เอ็กซ์ ร้อย ตัว Tour Issue เนี่ยมาเป็นเวลานานมากๆแล้วฮะตัว เอ็กซ์ ร้อย ตัว Tour Issue เนี่ยเรียกว่าเป็นขวัญใจเลยแล้วกันของก้านเหล็กนะฮะที่ใช้ในทัวร์ไม่ว่าเป็นทัวร์เล็กทัวร์ใหญ่นะส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ Dynamic Gold กับ Project X อยู่แล้วและ เอ็กซ์ ร้อย นะฮะเป็นสเปคที่โปรชอบใช้มากนะครับผมและตอนนี้เนี่ยตัว Dynamic Gold นะฮะได้ออกเรียกว่า product ใหม่ครับผมในซีรีส์ของปี สองพันสิบแปดเนี่ยฮะเป็นตัว Dynamic Gold นะครับผมซึ่งมีให้กันเนี่ยหลายรูปแบบ แต่ตอนนี้เขาแบ่งเป็นน้ำหนักแล้ว ปกติเนี่ยถ้าดัสตินจอห์นสันใช้เนี่ยครับเขาจะใช้ตัว เอ็กซ์ ร้อย น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับสำหรับดัสตินจอห์นสันเนี่ยแต่เราเนี่ยถ้าเกิดเรา speed เหล็กเจ็ดเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ถ้าเราใช้ เอ็กซ์ ร้อย ตัวน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเรียกว่าตีไม่ไหวแน่นอนนะครับ เพราะว่าดัสตินจอห์นสันเนี่ย speed เหล็กเจ็ดเขาเนี่ยเกือบเกือบร้อยไมล์ต่อชั่วโมงแล้วนะครับซึ่งว่าเยอะกว่านักกอล์ฟ amateur ค่อนข้างมาก ซึ่งตัวนี้นะฮะตัว Dynamic Gold ตัวใหม่เนี่ยฮะบอกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าครอบคลุมทุกระดับฝีมือแล้วกันนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักให้เลือกตั้งแต่ เก้าสิบห้ากรัม หนึ่งร้อยห้ากรัม หนึ่งร้อยสิบห้ากรัม และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับก็เรียกว่าตามเลยครับถ้าเกิดท่านเนี่ย speed ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ก้านน้ำหนักประมาณนี้ได้ แล้วก็มี flex ให้เลือกนะครับผมถ้าเกิดเเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะเราเป็น distributor เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็น parallel importer เนี่ยบางทีอาจจะมีสเปคที่เป็นสเปคอเมริกาอย่างเดียวนะครับผมแต่เราเนี่ยมีสเปคสำหรับเอเชียด้วย ที่สำคัญเลยเนี่ยคือเรามีสเปคไม่ว่าจะเป็น อาร์ สามร้อย เอส สองร้อย ที่เป็นสเปคเอเชีย only นะครับหรือจะเป็น เอส สี่ร้อย ที่เป็นสเปคอเมริกา หรือตัว เอ็กซ์ ร้อย ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราครอบคลุมเลยว่านักกอล์ฟที่มี swing speed ประมาณไหนนะครับผมถึงจะใช้ตัวนี้ได้เนี่ยเรียกว่าเราครอบคลุมทุกอย่างแล้วกันคือสามารถใช้ได้ทุกคนนะครับสำหรับตัว Dynamic Gold คือปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยบางทีเราเปิดเว็บไซต์ดูเราเห็นโอ้ดัสตินจอห์นสันใช้เหล็กยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับแล้วเราไปใช้สเปคเดียวกับเขาบอกได้เลยว่าใช้ไม่ได้นะฮะยังไงเราต้องเอ่อใช้สเปคที่ต่ำกว่าเขานะฮะและให้มัน match กับ speed เรา Dynamic Gold ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่เหมาะกับนักกอล์ฟนะฮะเรียกว่าทุกระดับฝีมือเลยแล้วกัน ความแตกต่างนะฮะตัวนี้เนี่ยคือตัว Trajectory ตัวนี้เนี่ยคนที่ตี flight ball ค่อนข้างโด่งนะฮะตัวนี้เนี่ยบอลที่ออกไปเนี่ยจะค่อนข้างต่ำหน่อยนึงและมี spin rate ที่ค่อนข้างอยู่ที่ตรงกลางฮะไม่ได้ spin สูงหรือ spin ต่ำมากเกินไปนะสำหรับอันนี้นะฮะคนที่เหมาะจะใช้อันนี้เนี่ยคือเป็นคนที่มีวงสวิงค่อนข้างจะ moderate นะครับหรือค่อนข้างจะเรียกว่า smooth นะครับผมไม่ได้ตีกระชากหรือตีแรงมากครับคือตีเร่งนิดหน่อยฮะแต่ไม่ได้แบบโอ้โหตีแบบ aggressive มาก ตัวนี้นะฮะมีน้ำหนักให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้ากรัม จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเลยนะฮะก็คือเหมาะกับนักกอล์ฟทุก speed ละกัน ตั้งแต่ speed เหล็กเจ็ดเนี่ยตั้งแต่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับยัน speed เหล็กเจ็ดเกือบร้อยเนี่ยซึ่งอาจจะเท่ากับ driver บางคนก็สามารถใช้ตัว Dynamic Gold รุ่นใหม่ตัวนี้ได้นะซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ตัวนี้เนี่ยนะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า Dynamic Gold เนี่ยไม่ได้ทำก้านรุ่นใหม่มานานถึง สิบห้า ปีนะสำหรับตัว เอ็กซ์ ร้อย หรือตัว เอส สองร้อย ตัว Tour Issue เนี่ยครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดในปี สองพันสิบแปด เลยคือถ้าไม่แน่ใจจริงเนี่ยเขาไม่ผลิตออกมาแน่นอนครับเนี่ยสิบห้า ปีนะฮะผ่านไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตัวใหม่เลยนะฮะดูโลโก้ก็ค่อนข้างจะนะครับผมแตกต่างและโดดเด่นก็รู้ได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็นะครับผมตัวนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ของตัว Tour Issue ด้วยก็หมายความว่าตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็คือตัว Tour Issue เนี่ยคือเป็นก้านที่คัดมาแล้วครับก็คือก้านเนี่ยจะห่างกันนะครับผมก็คือน้ำหนักเนี่ยเท่าๆกันหมดเลยคือบวกลบกันไม่เกินสามกรัมทุกก้านแล้วก็หา spine ก้านมาแล้วทุกก้านนะฮะเหมาะกับการที่จะไปทำ fitting ให้ นักกอล์ฟนะฮะและนักกอล์ฟที่ทำการ fitting ด้วยเหล็กที่เป็น Tour Issue เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยตีได้แม่นยำขึ้นและเหล็กเนี่ยนะครับจะตีได้ระยะเรียกว่าตามเหล็กเรียกว่าแม่นยำเลยเพราะว่าตัวเขามีการหา spine มานะฮะแล้วก็เหล็กทุกอันนะครับผมน้ำหนักเท่ากันนะครับผมห่างเท่ากันทุกอันซึ่ง ถ้าท่านไหนนะครับเป็นนักกอล์ฟที่ต้องการความแม่นยำในเหล็กนะครับถ้าเกิดได้เหล็กตัวนี้ไปหรือเหล็กที่เป็น Tour Issue ไปรับรองนะครับจะตีเหล็กได้แม่นยำและระยะเนี่ยคงที่แน่นอนครับครับผมท่านผู้ชมนะฮะท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะอยากจะลองนะครับผมก้านนะฮะตัว Dynamic Gold ตัวนี้นะฮะสามารถเข้ามาลองได้ที่ Art of Golf Fitting Studio นะครับเรามีให้ลองนะครับทุก flex ทุกน้ำหนักนะฮะเราจะได้รู้นะฮะว่าเฮ้ยความแตกต่างเป็นยังไงนะครับสำหรับก้านตัวใหม่ของ Dynamic Gold ตัวนี้นะท่านผู้ชมท่านไหนนะสนใจเข้ามานะฮะสามารถเข้ามาได้ทุกวันนะฮะเราเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะถึงทุ่มครึ่งนะฮะสามารถเข้ามาทุกวันนะฮะเราไม่มีวันหยุดครับผมและวันนี้นะฮะทีมงาน Menstory นะครับต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ MEN Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก MEN Story อย่างแน่นอน